สวัสดีพี่น้องประชาชน สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม คลิปนี้พบกับผมเหมรถสวย Toyota sure krungthai นะครับ คลิปนี้ผมมีตัวHonda Jazz นะฮะ ขออภัย Honda Jazz นะครับ ตัว RS นะครับ 1.5 RS ปี 2017 เลยนะครับ มาให้ FC ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรา นี่ครับผมคันนี้นะครับ สีขาวนะครับ เป็นตัว RS นะฮะ เครื่อง 1,500 ครับผม ยางนะฮะ เป็นล้อแม็กอัลลอยของเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นรุ่นของ ตัว RS เลยนะครับผมนะครับ ยางนะฮะขอบ 16 นะครับ ปี ซีรีส์ 2020 นะครับผมนะ ก็ถือว่า มีเวลาใช้งานอีก 2 ปีประมาณนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันเลยนะครับ รอบๆนะครับผมก็จะเป็นสีขาวประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับนะ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับผมนะราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ผ่อนก็เดือนละ 9,000 ประมาณนี้นะครับผม 9,000 กว่าบาทนะครับ FC หรือว่าลูกค้าท่านใดหาอยู่ หารถเล็กๆกระทัดรัดอะไรประมาณนี้ไปใช้งานก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะฮะห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านนะครับผมนะฮะนี่ฮะ สีอาร์คเม็ดอาร์คสีแต้มจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ นี่ฮะ เป็นรถมือสองที่สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับก็ได้อารมณ์ก็คือว่า มันจะนิ่มๆหน่อยนะครับ ตัวแจ๊สตัวนี้นะฮะ ต้องลองมาลองขับดูนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ประตูก็จะเป็น keyless นะฮะ กดปุ่มปั๊บเปิดประตูได้เลยนะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ รุ่นนี้นะฮะ ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะมีทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะฮะ นะครับผม สีเดิมนะครับ หัวน็อตสีไม่แตกนะครับ ภายในก็ กล้องนะครับกล้องอาจจะดูมัวๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมาดูตัวจริงแล้วก็จะสะอาดหน่อยนะครับนะ นะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับ เครื่อง 1,500 เลขไมล์วิ่งมาแค่ 81,720 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมพวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift นะครับ ปุ่มควบคุมเสียงนะครับ ไฟแนนซ์เนี่ย คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ครับผ่อนเดือนแล้วกันนะฮะแต่ถ้าอยากจะผ่อนเบาๆก็สามารถเพิ่มดาวมาได้เลยนะครับผมวาง 10,000 ค่างวดจะปรับลงมา200 บาทนะครับ แต่ถ้าวาง 100,000 ค่างวดเนี่ยจะปรับลงมาที่ 2,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าปรับลงมาเยอะเลยนะครับ ถ้าวาง 100,000 ลูกค้าก็จะผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ไปมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็ นี่ฮะ สภาพก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นรุ่นนิยมนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าสวยมากเลยแหละนะครับ มีหลายคันนะครับนะ แต่ว่าผมจะเอาคันนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะครับนะ เดี๋ยววัน มีโอกาสวันต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกคันให้ดูนะครับ นะฮะ เบาะสองฝั่งก็ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแต่งเสริมอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ แผ่นเพจสวยๆนะครับ ผมบานพับหัวน็อตสีเดิมๆเลยนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีญาติก็บอกญาติมาซื้อได้นะครับนะเดี๋ยวมีค่าแนะนำให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมก่อนจากกันไปฝาก FC ที่เข้ามาชมนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมขอให้โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกคนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมีรถสวยๆต่อไปเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ชมนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ